เงี้ย
แต่ตั้งแต่กลับมาจากเม็กซิโกปอผอมมากหรือว่าแม่ปุ้ยใช้งานหนักไปคะ
<laughs> ไม่ค่ะอยู่นู่นอ่ะอยู่นู่นทำกิจกรรมเยอะค่ะแล้วก็ก็เหมือนเก็บตัวปกติทั่วไปแหละที่เราใช้พลังงานเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทานจุกจิกเท่าไหร่ด้วยก็ต้องกลับมาเพิ่มน้ำหนักที่ไทย
ได้กินตำหลวงพระบางอย่างคะที่อยากได้อยาก
เรียบร้อยแล้วค่ะมื้อแรกเลยเข้าเส้น
อ๋อ ก็แปลว่าตอน
กับงานค่อนข้างหลากหลายขึ้นถูกไหมคะ
ค่ะก็ความจริงช่วงแรกๆก็จะเป็นออกรายการเยอะเนอะค่ะเพราะว่าต้องต้องต้องเดินสายตามสื่อต่างๆแต่ว่ามีอีเวนต์เยอะเหมือนกับอีเวนต์ก็มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะก็
อืม
happy พร้อมลุยงานเพราะว่าเราก็ได้ทำงานแบบเยอะขึ้นได้เจอคนเยอะขึ้นนะคะ
แต่ในช่วงระหว่างนี้ก็ยังต้องเดินสายขอบคุณสื่อขอบคุณสปอนเซอร์อะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะมีบ้างค่ะมีบ้าง
มีงานละครติดต่อเข้ามาบ้างยังคะโอปอ
ก็ยังค่ะติดต่อได้นะคะ
อยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมอะไรเงี้ย
ไม่ติดได้หมดค่ะได้หมดอยากเล่นพีเรียด นางนางเอกก็ดีค่ะ
แล้วถ้าเป็นบทนางเอกแล้วแบบว่าลูกแบบเจ้าขุนมูลนายเขาชอบเรานี่เล่นได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
แบบลูกเจ้าขุนมูลนายเขาชอบเราละครพีเรียดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ละครใช่ไหมคะ
ละครละคร
ได้ค่ะได้
เอออ่ะถามเลยแล้วกันเอ
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เห็นช่วง
คือเพื่อคำถามนี้เลยใช่ไหมวันนี้
เอ อเห็นช่วงนี้ไปตอบหลายๆสื่อมากเกี่ยวกับเรื่องอินดี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้ไหมว่าเขาจีบเราเออเขาจีบอย่างไหนยังไม่ได้จีบเนาะ
เขาไม่ได้ ก็ใน TikTok ใน TikTok ค่ะ
ใน TikTok อะไรเงี้ยเราบอกว่าเราชอบใส่ฝอ
เขาลงคลิปใหม่แล้วนะไปดูยัง
อ่า
แล้ว เห็นเราบอกว่าเราชอบใส่ฝอเขาก็
เออเป็นสายฟอเขา
เขาก็เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีผมกับเรา
ก็เปลี่ยนนะสี
ผมเลยเห็นหรือ
เลย
ผมเลย
ยัง
ค่ะ
เออ
ถ้าเปลี่ยนในชีวิตจริงน่าจะฮากว่านี้เนาะ
ฮาฮาหรือว่าชอบ
อืม
ถ้าเปลี่ยนในชีวิตจริง
เออ
คือก็เห็นถึงความพยายามค่ะแต่เอาตรงก็คงแปลกอะ
เขาบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน
ยังกร่อนเหรอลูก
หินด่าค่ะ
เออคือยังไงเขา
จอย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 
เออเขาทำขนาดนี้แล้วยังไม่แบบ
เออใจอ่อนหรออะไรเงี้ย
อะไรใจเราได้เลยเหรอปอ
อ่อนไหวไหม
เออ
ก็
พูดดีๆแม่ปุ้ยยืนอยู่
ไม่นะคะ
ในแอปที่ทำในแอปที่ทำเป็นผมทองนี่ดูเป็นสายฝอสำหรับเราหรือยัง
เออ
อะไรนะคะ
ในแอปที่เขาทำเป็นผมทองดูเป็นสายฝอสำหรับเราแล้วหรือยัง
ที่เขาทำสายฝอ
มันยังดูไม่เข้า
อ่า
เอ๊ะ
ถ้าเขาทำจริงๆนี่
แล้ว
ไม่
เราจะเปิดใจไหม
ไม่คือถ้าไปต้องฟอกลองฟอกจริงๆดูลองฟอกสีจริงๆ
อ่า
คือแนะนำทำ
ดู
ต้องไปทำนะ
ของจริงอย่าใช้แอปใช่ไหมอย่างนี้
อย่าทำเลย
อย่าทำเลย อ่ะอย่างล่าสุดที่โอปอลบอกสเปคบอกว่าคล้ายคุณพ่อที่จะ
อย่าทำเลย ค่ะ
เออ
ต้องดูแลเรื่องของการเดินข้ามถนนเงี้ยแล้วเขาก็มีคลิปข้ามถนนพาแองจี้ข้ามถนนถนนได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม เห็นแล้วค่ะ
อืม
คือถ้าเขาเขาเขาทำเหมือนที่หนูพูดในสัมภาษณ์อ่ะ มันก็อาจจะดูแบบว่าเออน่ารัก
ค่ะ อ่า
เออ
แต่ที่เขาทำกับพี่จี้อ่ะ มันดูน่ากลัวไปนิดนึง
ขี่หลัง
<laughs> มันดูแบบนิดนิดนึงน่ากลัวแต่ว่าก็ก็น่ารักดีค่ะ
เอ้ยใครน่ารักใครน่ารัก
แล้วเอ้ย
ทั้งสองค่ะ
เอ๊ะ
ไม่ด้วยความ เคยเดินข้ามถนนกับเขาหรือยังเดินข้ามถนนกับเขาหรือยัง
อะไรนะคะ ยังค่ะ
อ่า
แต่ถ้าให้เดินแบบนั้นเหรอ
แต่ล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดเขามานี่
ค่ะ
เรามอบของขวัญอะไรเป็นพิเศษให้กับเขาไหม
เป่าเค้กไหม
มีไหมมีไหม
ไม่ได้ให้ที ยังแต่บอกแล้วว่าเดี๋ยวของขวัญตามไป เพราะว่าไม่ค่อยมีไม่มีเวลาไปซื้อของเลยค่ะ
แล้วได้อวยพร
ของขวัญเป็นอะไร
ช่วงนี้
ไหมได้อวยพรไหม
ของขวัญเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรของขวัญอ่ะ
ไม่ไม่ได้คิดเลยอะค่ะ ฮะ
อุ้ย
ไม่ได้สิคุณแม่ ยังยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวก็คงถามว่าอยากได้อะไร
แต่ได้พิมพ์ Happy Birthday ไปให้เขา
ได้อวยอวยคำอวยพร
ใช่ใช่ Happy Birthday เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกว่าไงบ้างบอกเขาว่าไงบ้าง
เขียนว่าอะไร
ก็ Happy Birthday ก็ขอให้เขาสุขภาพแข็งแรง สมหวังทุกอย่างที่ที่ที่ปรารถนาค่ะ
ก็ความสมหวังเขารอเราอยู่
อันนี้อาจจะรอนานหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมตัวบิด
อะไรอย่างในโลกออนไลน์เขาแบบ
ทำไม
ตอนนี้คือพี่พาจางอยากเป็นหนูหรือเปล่า
อ่า
หรือยังไง
แต่แต่ใน
อ่า
แม่เนาะ
ในชีวิตจริงเขาไม่จีบเราสักนิดเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่
ใช่
หรือว่า
ไม่
เขาไม่จีบเราหรือว่าเราดูไม่
เขาไม่กล้าหรือเปล่า
หรือว่าเราไม่
ออกว่าเขา
เออ
เขา
จีบ
เราดูไม่ออกหรือเปล่า
เขินหรือเปล่า
ไม่จริง ๆ ค่ะ
เขาจีบหรือเราไม่รู้
ถามแม่เขายัง ถามแม่เขายังว่าเขาจีบหรือไม่จีบ
แม่แบบน่าจะรำคาญแล้วตอนนี้
ถามมากเดี๋ยวปล่อยเลิกเลย
ปล่อย
ได้ช็อต
ไม่ได้นะ
แล้วเราเคยถามเขาตรงๆไหมคะว่าแบบเออแบบนี้คือจีบป้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ว่าจีบเราไหม
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเวลาเวลาเห็นเจอเขาแล้วเราเห็นคลิปอย่างเขาลงคลิปใหม่ใช่ไหมคะ เราก็จะแบบคืออะไรอ่ะ
ช็อต feel เวอร์
ทำทำไมอะอะไรแบบเนี้ย
หรือว่าเขาจะจีบแล้วเราช็อต
แล้วก็บอกว่าเออน่ารักดี
feel เขาก่อน
เราก็ไป repost อะไรแบบเนี้ยค่ะ อะไรนะคะ
หรือว่าเรา shot feel เขาก่อนเขาก็เลยไม่กล้าแบบ
เราก็เลยเออแบบ
สารภาพรักตรงเราตรงๆอะไรอย่างงี้ป้า
อุ้ย ใช้คำแรงมากเลยอะสองวันเนี้ยไม่คือตอนแรกหนูก็กลัวว่าเออหนูจะช็อตเขาเกินไปไหมอะไรเงี้ย แต่เหมือนพอเราช็อตเขาแล้วเหมือนเขาชอบอะชีวิตจริงอะ
อ๋อ
เราก็เลยช็อตช็อตช็อตอะไรเงี้ย
ห้ามเหมือนยิ่งยุ
แต่เขาเขาก็มีแบบ
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุหรือเปล่า
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
รอดูคลิปใหม่อินดี้
ขมวดขอขมวดเลยโอปอถ้าสมมติว่ามันจะต้องแบบว่าเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ยเราพอไหมหรือว่าต้องรอเวลาไปก่อน
ปล่อยให้เป็นเรื่องอนาคตค่ะ
หรือว่าสื่อถามบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าแบบเอ๊ะไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะแบบเอ๊ะไม่ใช่เลยยังไง
เออเอ๊ะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยออกงานก็ถามแต่เรื่องอินดี้ถามเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี ก็ถ้าทุกคน happy แล้วแบบเนี่ยนั่งตัวบิดกันแล้วก็โอเค
Happy happy happy
หนูก็หนูก็ยินดีตอบค่ะยินดีตอบ ส่วนทางทางพี่อินดี้เขาก็ขอทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคนชอบแล้ว TikTok เขามันดัง
แต่ทุกครั้งที่เวลาเราตอบสื่อเขาก็ได้ดูทุกครั้งใช่ไหมคะ
ดูค่ะ ก็ก็เคยเจอแล้วเขาก็แบบ เราดูแย่ไปเลยอ่ะอะไรแบบเนี้ยหนูก็แบบ sorry
เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากสารถึงอินดี้หน่อยค่ะเผื่อเผื่อเขาจะไปลง TikTok อะไรอีกอะไรเงี้ย
รอดูคลิปอินดี้
ตอนนี้เหรอคะ
รอดูคลิปใหม่อินดี้
ตอนนี้ไม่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 มี ค่ะก็ก็สู้ๆขอให้ทำต่อไปค่ะ
เออ ทำต่อไปนี่หมายถึงว่าเดินหน้าจีบอะเหรอ
ก็ทำคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์เรื่องจีบก็ก็ไว้ก่อน
อ๋อทำคอนเทนต์
เออ
เออ
พอมันมีข่าวออกมาอย่างเงี้ยกลัวไหมคะว่าหนุ่มๆคนอื่นจะไม่กล้ามาจีบโอปอลอะค่ะ
อ่ะ เออ
ก็ไม่นะคะคือความจริงตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้มองเรื่องเรื่องเรื่องนี้อะไรเงี้ยถ้ามีใครเข้ามาจริงหนูก็ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาใช่ค่ะทำงาน
อ่ะล่าสุดเพิ่งไปออกงานมาค่ะเป็นยังไงบ้างพอเราไปประกบ เพื่อนเราในวันงานวันนั้น
อืม
แพนโดราวิกตอเรีย
อ๋อแพนโดราก็โอเคค่ะดีใจที่ได้เจอวิคตอเรียเขาก็ happy
อืม
ก็ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ enjoy Thailand ไหมเขาก็เขาก็ enjoy แล้วก็แล้วก็ happy เราเป็น host country เนอะก็ดีใจค่ะ
พอภาพคู่มันปรากฏออกไปเราได้เช็คแบบ
อืม
กระแสบ้างไหมว่าเขาคอมเมนต์อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ดูใน ไอ จี ค่ะก็ก็คอมเมนต์โอเคค่ะก็ดีใช่
แต่ส่วนใหญ่แฟนนางงามของเราของไทยเนี่ย move on ไม่ได้อีกแล้วคนบอกว่าโอ้โหเสียดายเสียดายเขา
ค่ะ
เออ
พูดอย่างนี้ตลอดรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ก็ดีใจที่ทุกคนเห็นศักยภาพแล้วก็มองว่าโอปอทำผลงานได้ดีค่ะแต่ว่าก็ผ่านมาแล้วก็ขอให้ทุกคน move on ได้
อืมแต่ล่าสุดเห็นถ่ายภาพคู่กับ เจสซี่ด้วยใช่ไหมคะกับแม่ปุยด้วย
ค่ะ ใช่ก็เป็นงานตอนเย็น
มีคุยอะไรกันข้างหลังไหมคะ
ไม่ค่ะก็ทักทาย
เราได้ถามพี่เขาไหมว่าจะมาไหมมาเมื่อไหร่
ไม่ได้ถามค่ะลืมไปเลย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ลืมไปเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวคงมีโอกาสได้ได้เจอกันอีกค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็วันนั้นทักทายด้วยความที่คนเยอะมากๆด้วยก็เลยไม่ได้มีเวลาได้คุยก็สวัสดีพี่ใหม่พี่เจสซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ say hi กัน
แล้ววันนั้นก็คือ ประสบความสำเร็จแล้วได้เจอนางงามเยอะแยะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีมีทั้งนางงามจาก Miss Universe ปีนี้ด้วยปีก่อนๆด้วยก็ดีใจได้เจอรุ่นพี่ค่ะทุกคนสวยแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์จากทั่วโลกเลยค่ะเยอะมากๆแล้วจอยๆ happy ใช่
ตอนนี้เราก็กลายเป็นว่าละตินเขารักเราแล้วว่าโอปอ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าปกติเอ่อวงการนางงามมันก็เข้มข้นเนอะทั่วโลกทุกคนก็เชียร์คนของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่ที่เราเป็นคนไทยแต่ว่าเราสามารถที่จะ unite แฟนคลับต่างชาติมาให้ให้เชียร์เราได้ค่ะ
เชื่อว่า
happy
เชื่อว่าโอปอคงได้ยินคำถามในโซเชียลหรือว่าจากแฟนๆนางงามเนาะวันนี้ขอถามลูกสาวหน่อยดีกว่าจากกระแสที่ว่าแบบอุ้ยแม่ปุ้ยจะได้ทำต่อไหมหรือจะไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ยังไงบ้างคะโอปอ
ต้องถามแม่นะคะอันนี้เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนซื้อลิขสิทธิ์
อยากให้อวยแม่ปุ้ยหน่อยว่าเขาดูแลเรายังไงบ้างไปเมืองนอกอยู่ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ค่ะ คือหนูหนูก็ไม่ทราบนะคะว่าว่าว่าเรื่องลิขสิทธิ์ยังไงเพราะว่าเราเราไม่ได้มีส่วนกับกับทางบริษัทแต่ว่าส่วนตัวหนูเองหนูก็ happy มากๆกับกับการดูแลของแม่แล้วก็ ที พี เอ็น นะคะตั้งแต่ตอนอยู่ไทยตั้งแต่ได้มงตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง เลยด้วยซ้ำถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไม่ได้รับมงกุฎแต่เราได้รองแต่ว่าแม่ก็ดูแลทุกคนเหมือนเหมือนเป็นแม่จริงๆเหมือนที่หนูเคยให้สัมภาษณ์ไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกอบอุ่นเวลาอยู่กับเขาแล้วก็ทั้งตัวแม่เองแล้วก็ ที พี เอ็น เวลาไปต่างประเทศแบบเนี้ยทุกคนก็เห็นว่าเต็มที่มากๆเลยเนาะค่ะทุกคนไปไลฟ์ไปคอยเฝ้านางงามให้ให้ แฟนคลับทางประเทศไทยที่ดูอยู่ทางบ้านได้ได้รับชมอะไรเงี้ยหนูก็อยู่กับ ที พี เอ็น มาสองปีก็เห็นความทุ่มเททุกอย่างค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทำต่อไปค่ะ
อย่างแม่ปุ้ยเขาขาเจ็บเงี้ยเขาคำไม้เท้าไปเชียร์โอปอหน้าโรงแรมเลยอะ
แม่บอกแม่แหวกแบบ
แล้ว เออแล้วเขาวีนด้วยนะเขาวีนกาดด้วยนะ
ใช่ <laughs> วีน
เออ
ใช่ค่ะก็
พอเราเห็นภาพนั้นเรารู้สึกไงบ้างคะโอปอ
ก็ก็ซาบซึ้งค่ะที่ที่แม่เต็มที่ขนาดนี้เพราะว่าเราเราเองก็เต็มที่ในส่วนของเราเนาะแต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่ลงประกวดแต่ว่าเขาก็ทุ่มเททุกอย่างเหมือนพอๆกับหนูมากกว่าหนูด้วยซ้ำค่ะแม่ก็เจ็บขาแล้วก็พักผ่อนก็น้อยบางทีก็นอนหลังหนูตื่นก่อนหนูใช่ค่ะ
แล้วแม่ว่าที่แฟนเราดีขนาดนั้นแล้วยังไม่รักลูกเขาอีกเหรอ
หืม อะไรนะคะ
เปล่าไม่มีอะไร
เราเราอยากได้แม่สามีในอนาคตแบบนี้ไหมคะ
ก็โอ้
ต้องแบบ
แต่หนูตอบก็ไปโยงอะไรมั่วกันอีก
แกะแท็กเนาะ
ไม่อย่าว่าแต่แม่สามีคือแม่ปุ้ยเหมือนแม่แท้ๆของหนูจริงๆค่ะเพราะว่าเออคุณแม่ก็ไปอยู่ภูเก็ตบ้างไปต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะเป็นเป็นเป็นคนดูแลเขาก็จะบอกมาม่าหนูว่าแบบเออไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวดูลูกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกเหมือนได้อยู่กับแม่ตัวเอง
ครับ
โอปอขออนุญาตถามล่าสุดมีหมอดูออกมาทำนายทายทักเราได้ได้ดูคลิปนั้นบ้างไหมคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าโอปอจะไปไม่สุดสักทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ดูค่ะ
อืม
ไม่รับคำทำนายค่ะ
เออ
มั่นใจในตัวเองเนาะ
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะอยู่ในไหนคะเผื่อเผื่อไปฟังได้แต่ว่า
อยู่ในอยู่ในคลิปรายการค่ะ
แต่ก็มีมีคนทำนายเยอะเหมือนกันนะคะช่วงที่โอปอไปประกวดแล้วก็ความจริงมีเอ่อพระสงฆ์ที่สำนักทำนายตรงด้วยว่าจะได้รางวัลอันดับสาม
อืม ค่ะ อ๋อ
สำนัก
แต่
อ๋อ
ไหนคะ
สำนักไหน
อุ๊ยขออนุญาตนะคะขออนุญาตอุบแต่ว่าก็หนูก็ลืมไปช่วงนึงเพราะว่าตอนอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่รับก่อนเพราะว่าเรากำลังจะไปประกวดหนูก็ไม่รับคำทำนายค่ะแต่ว่า
อืม
อ๋อ
ก็มีคนดูเยอะค่ะ
แล้วแล้ว แล้วนอยไหมคะเจอคำทำนายอะไรแบบนี้
เจอเออแบบนี้
ว่าแบบเราไปไหนก็ไม่สุดอะไร
ไม่ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออเวลาคนเราดูดวงนะคะถ้าหมอดูบอกว่ามันจะดีเนี่ยเราเชื่อแต่ถ้าเขาบอกไม่ดีเนี่ยเราไม่เชื่อ
เออ เพราะ
ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหม
เพราะชีวิตเราเราเลือกเองเนาะโอปอเนาะ
ใช่ชีวิตลิขิตเองค่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดดินสอสีไปประกวดที่มิสแกรนด์แคมโบเดีย
ค่ะ
แล้วได้รองเท่าไหร่นะ
รองอันดับสาม
รอง
ได้ดูปะเนี่ย
หัวอายุอ่ะได้ calling ต่อสายตรงถึงกันไหมได้พูดคุยได้อัปเดตกันยัง
อะไรนะคะ ได้คุยแต่ว่าไม่ไม่ได้โทรค่ะไปพิมพ์เอาเพราะว่าเรากลัวเขาไม่ว่าง
ยังไงบ้างความรู้สึกดินสอสีตอนนี้
ใช่ใช่ ก็ happy นะคะเขาเขาก็เต็มที่อ่ะเราก็ happy กับพี่สาวค่ะเราก็เชื่อว่าเขาก็มีความสุขกับกับตำแหน่งที่ได้รับแล้วก็ enjoy กับการประกวดเขาก็เต็มที่
คิดว่าเขาพลาดอะไรทำไมถึงไม่ได้
บี ทู บี
เออ back to back อะไรอย่างเงี้ยในปีนี้
อืมมันก็มีคู่แข่งหลายคนเหมือนกันที่ที่เรามองว่าเหมาะสมกับกับมงกุฎนะคะก็รู้สึกว่าพี่เขาทำเต็มที่แล้วอ่ะอืม
อ่ะ
อะไร
ช็อตไมค์ช็อตไมค์
จะจบไหมจะจบไหมจะให้ฝากอะไรไหมฝากอะไร
ช็อตไมค์แรงมาก
จะให้ฝากอะไรไหมจะช็อตไหมฝากโอปอ
อ่ะโอปอสองพันยี่สิบสี่เนาะคนก็อวยเราเยอะเลยทีเนี้ยสองพันยี่สิบห้าอยากให้ฝาก
อ่า เออ สองพันยี่สิบห้ายังไง
อะไรถึงรุ่นน้องรุ่นพี่
รุ่นน้องรุ่นน้อง
อ่า
เป็นรุ่นพี่แล้วนะคะ
รุ่นพี่แล้ว
อุ๊ย เป็นรุ่นพี่แล้วเหรอ
เออรุ่นพี่แล้ว
ก็ หมายถึงตอนไป เอ็ม ยู ใช่ไหมคะ
ใช่หรือว่าประกวดที่ไทยในบ้านเองก็ตามปี
ที่บ้านก่อน
อ
หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่จะ
อะไรลูก
่า
ลดทูอะไรเงี้ย
ก็ Road to ใช่ไหม ความจริงทั้งทั้ง Road to เอ็ม ยู ที แล้วก็สำหรับใครที่จะได้ไป เอ็ม ยู สองพันยี่สิบห้า ก็ขอให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ขอให้ยึดมั่นกับกับ cause ในใจว่าตัวเองเชื่อเชื่อในอะไรก็ยึดมั่นกับสิ่งนั้น แล้วก็ทำเต็มที่กับทุกกิจกรรมค่ะ แล้วก็มีความสุข
ค่ะ
ทุกวัน
อ่ะขอขอถามนิดหนึ่งละกันเห็นว่ามีคนจะประกาศ Road to เยอะเลย ถ้าอายกันมาปีหน้าจะยังไงคะโอปอ
อุ้ยแซบแซบล่าสุดชีไปร้องเพลงนะในห้าง
เออเออในห้าง
ใช่
ถ้าถ้าอายกันมาก็คือแซบเนาะถ้าเจสซี่มาล่ะยังไงคะโอปอ
แซบ ก็โอเคดีค่ะดีดีคนมาเยอะๆดีค่ะ จะได้แบบ จะได้สนุกสำหรับคนดูด้วย
ถ้า ถ้าเป็นมิเลียมมาล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะโอปอ
โอเค หนูได้ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายหนูก็ไม่ใช่คนเลือก หนูเชียร์อย่างเดียว
อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
แล้วคนสุดท้ายเลยวีนาวีนาแฟนนางงามก็เยอะมากวีนา
ไม่ใช่คณะกรรมการ พี่วีนาก็ดีค่ะดีเหมือนกัน มีกระแสทุกคนเลยนะคะ ว่าจะมาแต่ว่าก็หนูก็รอดู confirm อยู่เหมือนกันว่าใครจะ Road to หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เหมือนกลับมาเป็นแฟนคลับอีกรอบหนึ่งมานั่งดูแทนนะคะ
เอาแล้วอย่างไอกันเขาเป็นปีเดียวกันกับเรานะตอนปีแอนนาเสือ
ค่ะ
เขามีได้พูดคุยกับไหมกับเราไหมว่าแบบเอออยากลงนะโอปออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ไม่มีเลยอ่ะ เขาไม่บอกเลย ทุกคนแบบดูดูอุบมากอะไรเงี้ย มีแต่กระแส แต่ว่าคิดว่าปกติเขาจะเปิดตัวกันช่วงไหนคะปีหน้าปะคะปีหน้าเดี๋ยวรอดู
ช่วงนี้เขาก็เปิดแล้วนะบางคน
หรอ
เออ จะลงไม่ลงอยู่อย่างนั้น
อ่า อ่าอ่า <laughs> ก็เดี๋ยวรอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันค่ะรอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ก็น่าจะได้รู้พร้อมๆกันค่ะ
อยากอยากฮัลโหลหาใครเป็นพิเศษไหมให้ไปแก้แค้นให้หน่อย เอ็ม ยู
โอ้
เออ
ตอนนี้ยังค่ะ ยังไม่มีเดี๋ยว
ยังไม่พร้อมพอ
รอดูเอ่อคนที่เคยมาประกวดเนาะที่พี่ประจ่างพูดมา confirm แล้วก็รอดูหน้าใหม่ด้วยว่าว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วค่อยฮัลโหลทีเดียวเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะขมวดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ